สบายดีโดพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้กำลังถ่ายคลิปกันเนาะ แต่เช้าเนาะ เช้าวันอังคารเนาะ วันที่ที่ที่ห้าเนาะ เช้าวันอังคารวันที่ห้าเดือนสี่เนาะ เรามาเบิ่งคลิปกัน ว่าตำรวจเมืองปากเซเฮาจะเฮ็ดเวียกได้ส่ำใด มันจะทำได้อย่างที่พูดไหม ก็เอาสิ ถ้าจริง ถ้าเก๋าขนาดนั้น ก็เชิญเลย ก็เอาเลย ไอ้สัตว์ มึงทำเหมือนมึงเป็นใหญ่ใช่ไหม ก็เอาเลย ถ้ามึงเก๋าน่ะ บัดนี้เฮาสิเว้าเรื่องในอันนั้นเนาะ เฮาสิเว้าเรื่องการหากินเนาะ หากินอยู่นำบ้านนำเมืองเฮานี่เนาะ นำนครปากเซเฮานี่เนาะ เฮาสิเว้าเรื่องนี้เนาะ เขาว่าก็แม่นอยู่ว่าขี้ดินนครปากเซเจ้ามันใหญ่โตมโหฬารเนาะ <coughs> แต่มันก็บ่ได้ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองสนุกสุขสบายได้ขึ้นเนาะ มันก็ยังลำบากอยู่ใด ลำบากในการใช้ชีวิตชีวาแม่นบ่ อย่างเช่นขี้ดินนครปากเซนี่ก็กว้างใหญ่ไพศาล คันสิให้ข้อยย่างมันก็ไกลแม่นบ่ แต่ต้องจำเป็นซื้อรถซื้อรางให้ข้อยขี่ได มันจั่งถูกแม่นบ่ ของแผ่นดินนครปากเซเจ้าก็บ่ได้มีเวียกมีงานให้ข้อยเฮ็ดพอปานใด ลำบากลำบนญ้อนขี้ดินนครปากเซ เพราะว่ามันแผ่นมันใหญ่เนาะแผ่นดินมันใหญ่ สิให้ข้อยย่างมันก็เมื่อยเนาะมันไกลแม่นบ่มันบ่แม่นของค่อยๆย่างเป็นปีพู้นยังบ่ทั่วแม่นบ่ ขี้ดินนี่ลำบากไดเฮ็ดเส้นข้อยบ่แม่นน้อยไดขี้ดินนครปากเซนี่ หากินก็บ่ได้ ข้าวน้ำท่ามปลาตัวเขาปลูกใส่หั้นก็ซุมข้อยซื้อมากินได ซื้อมากินไดบ่แม่นขอเขาซื่อๆได ของกินของอยากหั้นก็ซื้อไดใช้เงินซื้อ ใช้เงินซื้อหามากิน ซื้อมากินน่ะใช้เงินซื้อ แทนที่กับพวกเจ้าขี้ดินนครปากเซเฮ็ดเส้นข้อยบ่แม่นน้อย ย่างก็บักไกลๆหนึ่งย่างเป็นปียังบ่ทั่วซ้ำแทนที่พวกเจ้าก็ซื้อรถให้ข้อยขี่ติ มันลำบากได แผ่นดินพวกเจ้าเฮ็ดเส้นข้อยเรือนซุมข้อยจนตายจนสิหมด ปูปลา กบเขียดเจียดจีน่าก็บ่มี อยู่ในขี้ดินนครปากเซอยู่ในทุ่งนอกทุ่งนาข้อยไปเยี่ยงเบิ่งก็บ่มี หน่อไม้หน่อตอก หมากไม้หมากตอกหมู่นี้ก็บ่มีหมากลำไยหมาก หยังก็บ่มี มีแต่มะขามส้มๆพวกเจ้าสิอยู่ได้จั่งใดแม่นบ่ล่ะ เจ้ามาเว้าเรือนซุมข้อยส่ำนี้ ยังเฮ็ดเส้นหมู่แม่นบ่บัดข้อยเห็นขี้ดินนครปากเซพวกเจ้าอั่นบ่ทำลายเรือนข้อยบ่ ก็แม่นอยู่ว่าขี้ดินข้อยอยู่นี่ แต่ว่า แผ่นดินของเจ้ามันทำลายเรือนข้อยข้อยอยากถล่มถิ้มนะเดี๋ยวนี้ บัดนี้ขี้ดินนครปากเซเรือนซานบ้านซองอยู่พวกเจ้าว่าเรือนข้อยนี่ไปเฮ็ดเส้นพวกเฮ็ดซานพวกเจ้า เรือนพวกเจ้าบ่เฮ็ดเส้นเรือนข้อยบ่ ทำลายเรือนข้อยบ่ มีฮอดมีดฮอดพร้าฮอดปืนฮอดระเบิด พวกเจ้าไปเว้าแนวนั้นมันก็บ่ถูกแม่นบ่แผ่นดินพวกเจ้าข่อยมาอยู่ในนี่ข่อยคมเงียบข่อยบ่หานเก่งเพราะว่าแผ่นดินเจ้าใหญ่ข่อยย่างก็บ่ทั่วเฮ็ดเส้นข่อยบ่แม่นน้อยขี้ดินเจ้าบ่แม่นคนดอกเฮ็ดเส้นขี้ดินพวกเจ้าหาหากินหาเกิดหาหยังก็บ่เกิดบ่เงยแทนที่พวกเจ้าก็ซื้อรถซื้อรางซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ซุมข่อยกินติมันจึงถูกคันว่าเฮือนฟงซุมข่อยไปเฮ็ดเส้นพวกเจ้ากรณีหนึ่งของพวกเจ้านะคันว่าเฮือนข่อยไปเฮ็ดเส้นพวกเจ้านะข่อยอยากว่าเฮือนพวกเจ้าหั่นทรัพย์สินของพวกเจ้าแต่ผู้ของผู้นับแต่เครื่องใช้เครื่องนุ่งของถือพวกเจ้าบ่เฮ็ดเส้นเฮือนข่อยบ่จนฮอดมีดฮอดพร้าฮอดรถฮอดรางฮอดดินดอนตอนหญ้าพวกเจ้าบ่ได้เฮ็ดเส้นเฮือนข่อยบ่แต่ข่อยสิย่างนี่นะก็ยังเมื่อยบ่แห้งแล้วขี้ดินมันใหญ่เกินไป <coughs> ข่อยเห็นน่ะนะข่อยหากินหายากก็บ่เกิดบ่เงยมันบ่มีเครื่องของให้หากินหาอยากบ่ให้ไปเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดก็บ่ได้หาหน่อหมอกหน่อไม้ก็บ่ได้หาข้าวหาน้ำกินก็บ่ได้บัดนี้พวกเจ้าสิให้ข่อยซุมข่อยสิคุมงานเฮือนซุมข่อยบ่ให้คุมเฮือนซุมข่อยไปไสมาไสหากินหาอยากนี่นะมันสิเป็นบ่ยังว่าเฮือนซุมข่อยบ่ทันจักทันหยังอยู่บ่จักจังใดขี้ดินนครปากเซบ่ทำลายเฮือนข่อยบ่ข่อยสิให้พวกทหารตำรวจมันสิแก้ไขมันสิเฮ็ดเวียกได้จังไรแนวนี้มันว่ามันอวดเก่งมันว่าปากเก่งเก่งแต่ปากนึงอยู่ในเมืองปากเซนี่มันว่ามันจัดการถิ่มได้เบิดมันว่ามันเก่านี่ข่อยสิเบิ่งว่ามันเฮ็ดเวียกมันสิได้คือมันเว้าอยู่บ่คือดาวอยู่ในบ่ามันอยู่บ่บัดนี้ก็ถามว่าขี้ดินนครปากเซเครื่องใช้ของถือนครปากเซพวกเจ้าหั่นน่ะแนวข่อยบ่ไล่เว้าเรื่องทรัพย์สินก็เว้าเรื่องแต่ขี้ดินนั่นก็บ่แห้งแล้วแม่นบ่พวกเจ้าว่าข่อยเหยียบแท้ๆมันทำลายข่อยข่อยจึงข่มมันลง ถามไผก็ได้ ก็แม่นอยู่มันให้เจ้าย่างสบายสบาย ก็แม่นอยู่หรอกว่าขี้ดินนครปากเซน่ะมัน มันให้เจ้าย่างสบายสบาย ย่างไปหันมานี่เป็นครัวทางให้เจ้าเดินเหยียบได้สบายสบาย แต่มันไกลที่อยู่ของพ่อแม่พี่น้องของข่อย แทนที่พวกเจ้าก็เสียมูลค่าให้ข่อยแต่ว่าข่อยเดินทางไกลเฮือนพี่น้องข่อยไกลอยู่ทางไกล ก็เสียรถเสียล่างให้ข่อยขี่แต่ว่า บัดนี้โอ้ยข้ออ้างแน่นั่นพวกเจ้าสิเว้าจังซี่แม่นบ่ข้ออ้างแน่นั่นโอ้ยมึงสิไปแก้ไขได้จังไรบัดนี้บ่อนอยู่มึงเด้ ทั้งมีดทั้งระเบิดทั้งปืน ทั้งรถทั้งล่าง สิ่งของต่างๆอยู่ในเฮือนในชาติพวกมึงหั่นใส่ขาเฮือนซุ่มข่อยได้เบิดทั้งหมด บัดนี้จะสิแก้ไขจังไรบัดนี้เฮือนอยู่พวกเจ้าอยู่ใกล้กับเฮือนข่อย มันทำลายเฮือนข่อยจนอยู่บ่เป็นสุขหากินหาอยากก็บ่ได้ อย่างเช่นอย่างเฮือนนางกืบนางนี่นะเฮือนเฒ่าจะโลยเฮือนอีหมกนี่ เฮือนอีหมกบักเจ็กนี่ กูคนน้อยเดียวหนึ่ง เอาน้องข่อยไปเสื่องไว้แล้วก็แล่นมาเอาน้องข่อยไปเสื่องไว้ก็แล่นมา มันเฮ็ดได้จังได เพื่อนมันก็พ่อแม่บ่มี แม่ก็ได้เบิดแล้ว อ้ายก็ได้เอื้อยก็ได้ มันเฮ็ดได้จังไดเพื่อนมันผู้เดียว คันว่าขี้ดินของของพวกขี้ดินนครปากเซพวกเจ้าบ่ได้ทำลายเฮือนข่อย บัดนี้ข้อยถามว่าเจ้าแขวงเจ้าเมืองมันไปอยู่ไสเบิด คือมันบ่แล่นเวียกแล่นงานเนี่ยแล่นหา ให้บ้านเมืองมันอยู่สงบสุขสุขสนุกสุขสบาย ให้มันมีเงินมีทองมีคำใส่ เพื่อความสะดวกสบายของพ่อแม่พี่น้อง ใส่การชีวิตใส่ชีวิตชีวาอยู่ในนครปากเซ แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังอยากอยู่พ่ออยากอยู่พอเพียง ท่านต้องทำเพื่องานหนัก ท่านหยุดพัก จวบจนวันนี้ฮะนี่ อยู่ดีกินดีฮะ เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่
ซื้อรถซื้อรางให้เขาขี่เอาเงินเอาทองให้เขาใช้ ให้เขามีเวียกมีการทำงานเฮ็ด ทั้งปีทั้งชาติ บ่ให้ฆ่าแกล้งกัน ค้าขายยาเสพตอกเสพติดหมู่นั้น
บัดนี้กูถามมึงว่าไผเป็นผู้ บงการอยู่ในเมืองปากเซนี่ว่า สมาพวกมันเก่งแท้ๆอยู่ในเมืองปากเซจะมาเถียงเก่งแท้ ว่าข้อยนี่เรียนมาน้อย
ก็แม่นอยู่ว่าข้อยเรียนป ปอันนั้นปสี่เออปมหนึ่งบ่จบก็แม่นอยู่ แต่ข้อยก็ฮู้อยู่ดอกว่าขี้ดินนครปากเซเจ้ามันทำลายข้อยมันย่างก็ไกลมันเมื่อย ก็ให้ข้อยใช้รถใช้รางนั่นติ
บัดนี้ข้อยอยากถามว่ากรณีนี้หั้นนะ ในแผ่นดินนี้หั้น พวกเจ้าไปได้มาแต่ไสไปซื้อมาขายอยู่ในเมืองปากเซเจ้านี่ มานั่นโตสีอย่างเส้นนั่นโตสีแดง กับบ่อนรถขนปูนเนาะพวกเจ้าไปได้มาแต่ไสเนาะ ไม่เอามาเฮ็ดปูนเอามาเฮ็ดเรือนนั่น เอามาเฮ็ดเรือนพวกเจ้าหั่นพวกเจ้าไปได้มาแต่ไส กับตัวสีแดงหั่นตัวไรก็ของพวกเจ้าเบิดแม่นบ่พวกเจ้าเว้า บัดนี้เขาว่าตัวสีแดงหั่นของไผ บัดนี้ตัวรถขนปูนบ่อนถอนหลาดถอนโคนหั่นของไผ บัดนี้ของโตกินลิ้นของไผเอ้าโตขี่รถลิ้นสีผู้แสกนางสาวเห็นผู้สาวงามๆห้องฮูโทสุกาหั่นของไผ เจ้าก็แยกแยะติ แล้วก็ฆ่าแกล้งคนนั่นของไผ ของพวกเจ้า อันแหละของพวกเจ้าแหละหั่นฆ่าข่มขืนฆ่าแกล้งคนหั่นขี่รถขี่ล่างสนุกสนานหั่น เอาสบายดีบัดนี้ ขอขอลาก่อนเด้อส่ำนี้แหละ มื้อหน้าจั่งพบกันใหม่